สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักสุภสุคน ทางเมืองไทยและทั่วทุกมุมโลกครับผม อันมื้อนี้บ่าวอุบลคนไกลบ้านสวีเดนสิพามาเบิง บรรยากาศ การขายเห็ดในสวีเดนนะครับพี่น้อง นำมาเบิงครับผม เซินครับเซินเซิน สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักสุภสุคน ทางเมืองไทยและทั่วทุกมุมโลกครับผม อันมื้อนี้บ่าวอุบลคนไกลบ้านสวีเดนสิพามาเบิง บรรยากาศ การขายเห็ดในสวีเดนนะครับพี่น้อง นำมาเบิงครับผม เซินครับเซินเซิน ขายเห็ดเด้อพี่น้องเด้อนี่นี่เห็ดสวีเดนพี่น้องนี่เห็นบ่นี่ นี่คือแนวนะครับผม
อันนี้บ้านเฮาเอื้อนเห็ดมันปูเนี่ย
อืม แม่นบ่
นี่ดอก
โอ้สุดยอดดินี่
ปุ่นดอกเห็ดมันปูนะ
เห็นบ่
ใหญ่
เจ๊น้ำเพิ่นเอาสุดยอดเด้อนี่เพิ่นสุดยอดเด้อนี่เห็นบ่
พี่สาวคนสวย
เออสุดยอดนะครับนี่
อีก อีกห้าวันหกกี่วันนะ สิบสามวันก็ได้เป็นอายุยี่สิบห้าปี
เอ้าจริงเหรอพี่โอ้สวัสดีครับพี่สุขสันต์วันเกิดครับผมสุขสันต์วันเกิดนี่แหละครับมาป้าเพชรเห็ดซอยเพิ่นพี่น้องเอ้ยนี่ร้านสาวคนสวย
บริบูรณ์ ยี่สิบห้าปีบริบูรณ์ อันนี้แต่ง ใส่เครื่องแบบพร้อมแล้วนั่น
ห้วยป้า
เครื่องแบบรอเครื่องลบเลยนะเนี่ย
พนักงานดีเด่นนั่นนี่สุดยอดนั่นนี่
รอลบเลยนะน้
ใส่เครื่องแบบรอไอ้
นี่พี่น้องอันนี้
พลขับแล้ว
อยู่เมืองนอกพอนี้สบายได้พี่น้องเห็นบ่ขายเห็ดขายหยังของผมได้ผมที่ละอันนี้โลนึงครับผมอันนี้เขาเอิ้นเห็ดหยังก็พี่เขาเรียกเห็ดอะไรครับครับภาษาสวีเดนพี่
ทรัดคันตะแหลน
นั่นเห็นบ่
เอาเว้ากับอันพี่เพันรูปแบบนี้
ทระทรัดคันตะแหลน
อะไรนะพี่ นั่นนี่ละคือเพิ่นบอกล่ะผมบ่ฮู้เรื่องหรอกครับอันนี้บอกคือเพิ่นบอกล่ะ อันนี้เห็ดเหลืองครับผม
อันนี้มันเป็นอย่างนี้น้ำ
อันนี้เสียค่ะ
อันอันนี้กิโลเท่าไหร่พี่
ขาดทุนตัวสันนี่
อันในในสวีเดนครับผม
ทำไหมคะทำไหมคะ
ประมาณ ไหมครับเอ่อเอ่อเท่าไหร่ครับผม
ร้อย ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบคนเด้อพี่น้องเด้อนี่กันเป็นบ้านเฮานี่ก็สิคูณสามประมาณนี้นะครับเงินเงินหยังก็ขึ้นก็ลงประมาณนี้แล้วครับ
อันนี้ตอนนี้ร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบคุณเด้
สีสีเหลืองเห็ดมันปู
นี่ครับนี่เฮ็ดมันปูพี่น้องนี่เห็นบ่ บ้านเฮานี่ก็
ดอกน้อยโพดเอาดอกใหญ่คือไอ้น้ำมันแม่มาโซ
ครับนี่นี่ล่ะครับผมเฮ็ดมันปูเด้อพี่น้องเด้อนี่ล่ะมาให้เบิ่งเฮ็ดในสวีเดนเนาะบ่แม่นหากินง่ายๆเด้อพี่น้องบ้านเฮาบ่มีเด้อจังซี่ อันนี้ก็นี่ล่ะครับเจ๊น้ำ
บ้านเฮาก็มี
นี่แม่นบ่
เห็นมันปูเฮ็ดอันเนี้ยบ้านเฮาก็มีแต่ว่ามันสิบ่ ออกหลายจังสิ
อืมนี่เราเขามาซอยเพิ่นแบบ เอาซุแนวเด้อครับเห็นบ่เจ๊น้ำนี่ล่ะครับคนที่ห้างที่มีเพิ่นเอาซุแนวเนาะครับเนาะจักเปิดร้านอาหารขายเห็ดขายอันนั้นบลูเบอร์ลงเบอร์รี่เอาซุแนว
อ่า กวาด กวาดกวาดมาดูดูยงดูหญ้าดูดอกเน่าเก็บทิ้งด้วยไม่ใช่ไม่ใช่ของไอ้นั่น
นี่เห็นบ่แม่ผมก็มาเด้อนี่
ป้า
ไม่ใช่ไอ้ความเร็วเอานี่
ดสีเล็บไหมยาย โอ้โห
ฮะ ไม่
อืม
ย
แม่จะเลี้ยงไอ้นี่
อันนี้
พุ่นน่ะกินขาดเลยสีเล็บแม่ข่อย
อันนี้ถุงละโลเด้อครับนี่ เห็นบ่ครับอันนี้ถุงละโลเด้อครับนี่
กาง ดูแค่ลายกางเกงก็เล้าใจแล้วผู้เอ้ย
ถุงละโลครับผม
สีน้ำเผ็ดเลยอะ
เอาทุกอย่าง
สีทำเพชรเลย
ครับผม เห็นบ่ขายเฮ็ดขายทุกแนวเนาะแม่เนาะมันบ่ล่ะ
อืม
ทุกอย่างที่ขายได้ขาย
เออ
อย่าให้มัน อย่าให้มันเลยไหลอย่าให้มันขาดไหลเด้อมันจี
เอาพอดีโลเนาะครับเนาะ
เสียลูกค้า
เออก็หันมานี่แม่เนาะโอ้
โอ้สุดยอดเลย เห็นบ่ นี่นี่โลเด้อพี่น้องเด้อนี่เป๊ะ
เห็นบ่
บ่บ่เป็นลูกค้าได้ครับนี่เห็นบ่เกินขีดนึงก็ให้ลูกค้าไปซะเอา
บอบอบอเอาเฮ็ดโลนึง
เออ
ให้เป๊ะเนาะพี่เนาะ
ให้เป๊ะห้ามเกินห้ามขาด
เออฝรั่งเขาเขามาเป๊ะได้พี่น้อง
ก็ บ่คันคันเฮามันเกินเฮาก็ขาดทุนเพราะเฮาซื้อเขามาเป็นโลคือกัน
เออแม่น ขาดบ่ได้ครับ
เออ อืม
อันขาดได้แต่เกินอ่า
พี่น้ำมาดอกใหญ่ทัดหูใช่พี่
ขาดก็บ่ได้เกินก็บ่ได้พอดี
เออ อ๋อเขาเขาก็โชว์เหรอ
เออ เป๊ะนั่นน่ะ
เขาก็ดอกใหญ่โชว์หน้าเหรอ ดอกใหญ่เขา
ไม่หนาวหรอนะติ๊ก
ดอกใหญ่เขาก็เอา
หนาวอยู่นิดนึง
อืม
ดอกใหญ่เขาก็
อืม
หนูก็แบบ
เอาลงตูด
นี่พี่น้อง
ไม่แต่ยาเลี้ยง
เอา
เห็นบ่
ดาวเลย
ดอกใหญ่เขาก็เอาลงตูดแล้วดอกเล็กเขาก็ไว้กลางเหรอ
แน่นอนไหม
เห็ดสวีเดนเนาะมันบ่ล่ะ
เออแล้วก็ดอกใหญ่ก็ไว้หน้าเลยเนาะ
นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย
อืม
สุดยอดครับผม
ย้อนแม่ขายอ่ะ
พูดเช็ดให้หน่อยเอากระดาษเอากระดาษหนังสือพิมพ์เช็ด
เออไม่
มามาให้พี่น้องเบิ่งดูติมาใกล้ๆพี่ว่าเฮ็ด
ค่อยนี่แฮ่งมักดอกน้อยๆเขาว่ามันผัดกินหวานแซ่บเนาะผู้เนาะ
เออ แมน มันมันดอกกุ๊บกุ๊บไอ้
ใช่จ้ะเบิ้ลอีดอกเลย
ไอ้ผู้มันเราก็มามาไอ้กุ๊บกุ๊บนะ
นี่แหละครับผมเห็ดสวีเดนนี่ครับเป็นลักษณะนี้แหละครับพี่น้อง
เออ
เหลืองว่าแม่นทองคำสีเฮ็ดก็ได้
โอ้สุดยอดเลยครับ
อืม เออ
เบาอันอุบลก็มัดผมว่าแม่นวัยรุ่น
น้อยวัยรุ่นเนาะเบาเฒ่าเด้
เออ
คันว่าจังซี่ก็สิอัน
ผู้บ่าวหืม
เออ
สี่สิบสามปีแล้วพี่น้องเอ้ยปีนี้ก็ก็เฮ็ดบ่อยากบ่อยากบ่
ผู้บ่าวหืม
เออ
อยากเฒ่าเนาะพี่น้องเนาะก็ว่าเบาบนก็ว่าไปซั่นล่ะครับ
คันว่าผู้เฒ่าอุบลที่บ่มีผู้
เรื่องดูยากเลย
อืม
มาเบิ่ง
เนาะเนาะ
เออเสียได้อเออ
ก็เลยต้องเบาบนเด้อว่าซั่น
เอ้า ความ
มื้อนี้
<laughs> เสียงหัวเราะ
มาซอย
เออ
อันมาซอยขายเห็ดเด้อพี่น้อง
ขายเออขายดีขายดีขายทุกอย่าง
อืม น้ำเห็นบ่คือแม่เพิ่น
โอ้
แน่แน่ห้าม
เว้าเนาะ
จะขายหอยไม่ได้อะ
ห้ามห้าม เอาโอ้
ใครสนใจเห็ดมานะครับ
<laughs>
เออ
ผม
เออ
พี่รีบเอาสิบสิบ
ยินดีให้บริการครับผมเ
ถุงก่อน
เท่าไรละยะนับด้วยยะ
ห็นบ่
สองสี่หกแปดเก้าอีกถุงนึง
นี่ อีกทุ่งหนึ่งบ่
ไม่เอาไปที่ไหนนะ
เปิดไหมเนี่ย
เอาไป
ฮะ
บีเค
ไปข้างหน้า
เค อะ
เอาไป
เออ
ข้างหน้าหน้าบ้าน
ไหนไปโชว์หน้าเหรอ
ข้างหน้าบ้าน
อ๋อเบิ่งที่
แต่
โอ้
ละเท่า
บี เค เค จะขายให้ไหม
เบิ่ง
อืม
เราจับมา
หนึ่ง
ถ้าบี
คือยังเป๊ะได้เลย
เค เคขายให้ก็
มัด
สอง
จริงๆ
ปากบ่
สามสี่ห้าหก
หก
อาแอน
มัดบ่
เจ็ดแปด
อาแอนยกยกไปหน้าหน้า
มันเอา
อืม
ร้าน
แปด
ได้ได้ได้ครับผม
แล้วก็อาติ๊กตามไปอาติ๊กตามไป
แปดเก้า
เออมามาเอาดีไหมใช่ไหมครับ
เปิดร้านเปิดร้าน
เอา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 
เปิดเปิดร้านเปิดแผง
อาติ๊กไปเปิดแผง
เอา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 มันก็หักหมดเลย
อืม
วางดีๆ
พอ
ลูกพี่
ไว้
ครับผม
โอ้
อีพอ
อ่ะไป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 หน้าร้านเด้ออันนี้จะไปขายเห็ดเด้อพี่น้อง
ไปไปติ๊กไปเปิดร้านแล้ว
เห็ดแห้งหมด
เด้อ มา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 นี่ละ
เห็ดแห้งหมดให้เขา เฮ้ย
ขายเห็ดในสวีเดนนี่ละเขาเอิ่น นี่ละพี่น้องเบ้าบนจะพามาเบิ่ง การเปิดร้านของผมนี่ละบ้านไอ้บ้านไส้เอาสุดแนวครับผมนี่ละ คนสีลำสีร้อยพี่น้องเอ้ยเห็ดจังซี่ละนี่ละครับผม นี่ละครับ
บ้านหลังเดียวรถห้าคัน
พูด
<laughs>
สุดยอดเลยพี่น้องเห็นบ่ นี่ว่าไอ้ชายเพิ่นเฮ็ดพี่แซกเพิ่นกับน้องน้ำเพิ่นโอ้สุดยอดครับผม เพิ่นสู่เพิ่นต้นมานี่ว้าดบ้านเพิ่นเองเด้อครับนี่ อันนี้บ่คือเบาวนเด้เบาวนมีแค่อพาร์ตเมนต์น้อยๆอยู่สามห้างงูนี่แต่ไอ้ชายเพิ่นนี่ห่วยมีฮอดบ้านใหญ่พุ่นแล้วครับนี่อยู่ นี่นะครับเพิ่นมีร้านอาหารสองสามหม่องตัว ที่สวีเดนเบาวนก็มาเยี่ยมมายามเพิ่นครับผม นี่เห็นบ่ก็มาเปิดขายสิแล้วครับนี่เห็นบ่ นี่เอาอันนี้ขายไฟนี่
นี่เอาวางเอาวาง
บ้างเนาะพี่น้องนี่
อืม
เห็นบ่ ปึ๊บอันนี้เฮ็ดอันนี้ขายได้พี่น้องนี่เอามาขายให้บักซีดาเพิ่นซื้อเนาะครับเนาะ นี่มาก่อนเพิ่น นี่พี่น้องมาสิมาบ่วนสิมาให้เบิ่งบรรยากาศโดยรอบเนาะครับผม
อ่ะยัง
เห็นบ่ นี่ บ้านเมื่อกี้เพิ่น ไอ้ซ้ายเพิ่นนี่ครับ เห็นบ่ผู้ใดก็แวะเวียนมาเที่ยวมาเล่นเด้อครับเด้อแบบตอนแรกเห็นบ่นี่ ไทยชิคเก้น บ้านอ้ายเพิ่นครับนี่นี่ละ อันนี้ก็รถเจ้เพิ่นครับเจ้น้ำครับผมนี่สุดยอด อันนี้เป็นรถนอนได้พี่น้อง อันนี้ เอาไว้สำหรับไปเที่ยวเมืองหนาวเมืองหยังก็ นอนนี่นี่ได้ครับผมมีมีบนนอนมีมีทุกอย่างครับผมนี่ นี่
มามาพี่มาพี่มังพี่มังพี่
อันนี้ได้ออมรถนี่ นี่เรียกนี่คือที่พี่น้องเอ้ยเบิ่ง บ้านไอ้ไส้เบาบนนี่สิมาพาเบิ่งเด้อนี่บ่ครับผม นี่ นี่ก็ปลาใหม่ต่อไปก็สิยังไงจักหน่อยครับช่วงนี้ก็คือสิหิมะสิตกแล้ว นี่ก็บรรยากาศโดยรอบครับผม เห็นบ่ มาพบมาขอเห็นบ่ บรรยากาศเมืองนอกสวีเดน
ไปจับเขากวางมาโซ่รู้
ให้เขาคงใจ
เด่น
โอ้นี่ โอ้เขากองมีพี่น้องเห็นบ่เนี่ยบอกว่า เขากองมาโซ่สิ นี่อันนี้เขากองแท้ด้วยครับบ่เป็นตัวเด่นนี่ สุดยอดครับนี่เขากองมีแค่ก็ได้มาได้ใส่บุญนี่ ครับผม
ดอกเล็กดอกน้อยมันเก็บก็เห็นว่าขายได้อีหานี่จะตาย
บรรยากาศสดๆแม่ค้าขายเห็ดเห็นบ่ล่ะนี่ได้พี่น้องนี่
ก็ถ่าย
กำลังแพ็คเห็ดขายได้นี่พี่น้อง
เออ
อ้าวไป
ได้แล้วมันหมดแล้ว
อันนี้เอาเอาไปตั้งบ่ครับนี่น้องน้ำอันนี้
จ้า
เห็นว่าอันนี้ก็อีกอย่างนึงนะครับอันนี้เห็ดเหลืองครับผม
เออนั่นแหละ
ไป
นี่
พอแล้วเนาะ
เออ
เออมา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 พี่น้อง
ห่วยโคตรกะขานยางเด้อเว้ย
นี่เนาะ
โอ้ยบักทั่วแปบดิมันตายก่อนละตัวนี้ท่านได้กินอยู่ หิมะสิลงแล้ว
บรรยากาศ ขายเห็ดสวีเดนเห็นบ่
ไปเอาไปวางเอาไปวาง
เก็บตอนเย็นเมื่อวานน่ะไม่มาไง
นี่ละพี่น้องก็ขออันขอบคุณคุณหลายๆด้วยครับที่มาชมเบิ่งคลิปพี่น้องเอ้ยนี่ละบรรยากาศขายเห็ดในสวีเดนก็เป็นจังซี่แหละครับผมจะได้ก็ขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงครับผม ร่ำร่ำรวยๆครับผมพบแต่สิ่งดีๆนะพี่น้องเด้อจังใดก็คลิปหน้าก็พอกันใหม่นะพี่น้องสวัสดีครับ